ผมเป็นกังวลตอนนี้ กลัวพระอาจารย์เอากลับวัด
นี่เปลี่ยนเบาะแล้วเหรอ แพ็ค ครับผมถอยออก
ครับมาขอขับรถไหมครับ
ครับ ขอยัง เอ่อแล้วก็ เอ่อมูลนิธิกวงเม้ง ตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่พระอาจารย์มาอยู่ที่นี่ ก็ถือว่า สมัยนี้เป็นสมัยแรก ของอำเภอ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นไปได้ แต่บางครั้งในบางช่วงเวลา เนื่องจากรถของอำเภอเป็นรถเล็ก การเดินทางไปเป็นหมู่คณะ โดยประมาณสักสิบคน บางครั้งก็ต้องใช้รถถึงสองคัน จึงได้มีดำริ โดยระเบียบ ก็คือนำเสนอท่านนายอำเภอ เพื่อขอ ทานน้ำใจจากคนอำเภอแม่สาย องค์กรและหน่วยงานต่างๆ ซึ่ง ก็เป็นภาพที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้ ไม่ใช่เป็นของท่านนายอำเภอ ไม่ใช่เป็นของคุณนายยุพิน แต่รถคันนี้นั้นเป็นสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศล สำหรับ กิ่งกาชาดอำเภอแม่สายเพื่อ ที่จะ ให้มีความร่วมมือกับทางอำเภอแม่สาย ให้ภารกิจในฐานะ ที่เห็นกิจการ ของอำเภอและกิ่งกาชาดที่ควบคู่กันไปโดยตลอดนี้ ก็มีความชื่นชม แต่อาตมาจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าอำเภอแม่สายเป็นอำเภอที่สำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้ทุกท่าน ได้เสียสละ ทั้งกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจ ใครขาดส่วนใดส่วนหนึ่งก็เสริมในส่วนที่เราพอจะทำได้อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพรให้ท่านนายอำเภอพร้อมด้วยคุณนายกิ่งกาชาดและสมาชิกทุกท่าน จงประสบแต่ความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทั้งหลายตั้งความปรารถนาเอาไว้ ขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรง จะเดินทางไปไหน ขอให้มีแต่ความปลอดภัยในที่ทุกสถาน ติระโสยะถาสพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลังเตอัทลัทธาสุขิตาวิรุณหา พุทธศาสเนอโลคาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต